สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำ random นะคะ ให้กับคุณทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้ หัวข้อ random ของเราวันนี้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ท่านกำลังจะช่วยเหลือคุณในด้านใดนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคำทำนายยังคงเป็นแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนะคะ ตามหน้าไพ่นั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคนเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคนนะคะ และก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจ ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆก็พอนะคะ ก่อนไปฟังคำทำนายขอประชาสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่กำลังจะถึงนะคะ อันนี้ขอพูดถึงวัตถุมงคลก่อนนะคะ ที่ช่องนี้ ถามว่าบูชาไปแล้วได้อะไรนะคะ เกี่ยวกับจี้เกี่ยวกับยันสำเร็จนะคะ การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะเหมาะกับคนที่ ต้องการมีที่พึ่งทางจิตใจ แต่คนที่จะเข้ามาบูชานะคะ องค์เทพนั้นน่ะ คุณจะต้องเปิดใจด้วย คุณจะต้องมีความศรัทธาในระดับหนึ่งแล้วแหละ แน่นอนว่าคนเราอ่ะ ถ้าไม่มีความทุกข์ก็ไม่หันหน้าพึ่งธรรม หรือไม่หันหน้าเข้าวัด อันนี้คือสัจธรรมนะคะ ไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะคะ ส่วนตัวผู้อ่านนั้นก็เป็นเช่นเดียวกัน ก่อนหน้าที่จะ ปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างทุกวันนี้นะคะ ก็มีความทุกข์มาก่อน ถึงหันหน้าพึ่งธรรมะ แล้วก็หันหน้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คือเราจะต้องการความช่วยเหลือ เรามีความทุกข์ หรือว่าเราจะต้องมีความศรัทธาในพระองค์ท่านนะคะ สักระดับหนึ่ง หรือบางคนอาจจะได้ยินมาว่า บูชาพระองค์ท่านแล้วได้อย่างนั้นอย่างนี้ดีแบบนั้นแบบนี้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือบ่อเหตุของความศรัทธาในระดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนถามว่าบูชาแล้วได้อะไร ท่านขอพรในทุกเรื่อง เพราะท่านเป็นมหาเทพมหาเทวีที่คอยช่วยเหลือมนุษย์โลกอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็น บูชาพระพิฆเนศนะคะ ท่านเป็นองค์ประถม ไม่ว่าจะบูชาองค์ใดก็ต้องสวดบูชาท่านก่อนอยู่แล้ว ถึงจะไม่มีองค์ท่านหรือจี้ท่านหรือรูปภาพท่านอยู่ที่บ้านนะคะ ก็แล้วแต่จะต้องสวดบูชาท่านก่อน พระพิฆเนศก็คือขอพรได้ทุกเรื่องนะคะ งานเงินความรัก บุตรบริวาร ธุรกิจ สุขภาพ อะไรเงี้ยได้นะคะ พระแม่กาลีเนี่ยคือครอบคลุมทั่วจักรวาล ขอชัยชนะ ขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอความรัก ขอความร่ำรวย ขอโชคลาภเงินทอง ขอความสวยความงาม ขอคู่ครอง คู่รักที่ดี เนื้อคู่ที่ดีอะไรเงี้ยได้ ส่วนพระแม่ลักษมีท่านเป็นเทพีแห่งความรวย ความสวยงามและความรักอยู่แล้วนะคะ หลักๆก็คือ3เรื่อง งานเงินความรักนะคะ ขอท่านได้ ขอบุตรก็ได้นะ บุตรลูกหรือว่าบุตรเนี่ยก็คืออยู่ในเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับการสร้างครอบครัวก็ขอท่านได้เหมือนกัน และท่านก็เป็น มหาเทวีแห่งความรวย ความสวย ความงามอะไรเงี้ยนะคะ ขอท่านได้หมดเลย ก็ถูกโฉลกหรือว่า โอ้ องค์ท่านงดงามเหลือเกินอะไรเงี้ย ถูกโฉลกกับองค์ไหนหรือแบบชอบองค์ไหนก็เลือกบูชาองค์นั้นนะคะ ขอพรได้ทุกอย่างนะคะ ขอแค่คุณนะคะ สวดบูชาท่านทุกวัน ส่วนของถวายนั้นน่ะ คุณมีเวลา อาทิตย์ละครั้งก็ได้ ไม่มีเวลาคุณก็ไม่ต้องถวายก็ได้ แค่ขอให้สวดบูชาท่านนะคะ ทุกๆวัน ท่านก็จะประทานพรให้ ขอโทษนะคะ พอดีโต๊ะทำงานมันเบี้ยว ทีเนี้ยมาขอพูดถึงเรื่องวันคเนศจตุรถี ที่จะถึงวันที่ 19 นี้อีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะ 19 กันยา ปี 2566 เนี้ย จะตรงกับวันที่ 19 กันยาถึงวันที่ 28 กันยา 10 วัน ประมาณ 10 วันนะคะ ในการบูชาพิฆเนศ 1 ปีมีครั้งเดียว แต่จะมีประมาณ 10 วัน พระองค์จะเสด็จมายังโลกมนุษย์ เพื่อให้พร กับสาวก กับบุตรธิดาของท่านที่บูชาและศรัทธาท่านนะคะ ส่วนใครนะคะอยากจะบูชาท่านนะคะ ก็รีบๆเลยนะคะ ก็จะประมาณ ไป วัดแขกก็ได้เนาะ ไปที่ไหนก็ได้ที่มีท่าน หรือว่ามีองค์มีอะไรอย่างเงี้ย ก็จัดเตรียมของมาบูชาท่านนะคะ ได้เช่นเดียวกันนะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะบูชา ยันสำเร็จหรือว่าจี้นะคะ ก็แอดไลน์ทักแชทมาได้นะคะ หรือจะฝากถวายของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แอดไลน์ทักแชทมาได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวผู้อ่านจะแปะลิงก์ไว้ด้าน ข้างบนมุมซ้ายมือตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ท่านกำลังจะช่วยเหลือคุณในด้านใด โอ้โห เงินขึ้นมาละ เดี๋ยวก่อนนะคะ ต้องสับและเกรดไพ่ดีๆก่อน เดี๋ยวเรามาดูกัน นึกถึง หน้าของพระองค์ท่านเอาไว้เลยนะคะ องค์ไหนก็ได้ศาสนาไหนก็ได้ไม่จำกัดนะคะ มาเรามาดูกัน ถ้าเป็นของผู้อ่านก็3พระองค์เมื่อกี้นั่นแหละค่ะ ท่านอยากจะช่วยเหลือผู้อ่านในด้านใด หรือว่าคุณที่เข้ามาดูนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากจะช่วยเหลือคุณในด้านใด ก็ขอให้ไพ่นี้ได้บอกนะคะ บอกเราทุกคนนะ มาค่ะ 9ไม้ Nine of Wands นะคะ 2ไม้ อู้ Two of Wands นะคะ 7ถ้วย Seven of Cups นะคะ โอเค อู้ 8ไม้ งานกับความรักเหรอ โอเค ทีนี้ขอพูดถึงพลังงานโดยรวมของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ คุณท้อแล้วนะ คุณไม่อยากทำอะไรละนะคะ คุณเบื่อหน่าย แล้วคุณก็ท้อมากๆ กับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ คุณรอแล้วรออีก ขอไม่เห็นได้เลยอะพูดแบบภาษาแบบชาวบ้านธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ บางคนขอ บางสิ่งบางอย่าง คุณรอคอย คุณรอคอยนะคะ คุณรอคอยในสิ่งที่คุณต้องการ คุณยังไม่ได้รับข่าวดีนะคะ หรือว่าคุณรอจนเบื่อ หรือคุณรอใครอ่ะ คุณรอเป็นพร หรือรอแบบเป็นคนเป็นบุคคลอะไรอย่างเงี้ย หรือรอเป็นความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน คุณต้องการอย่างนั้น คุณต้องการประสบความสำเร็จ แต่คุณเบื่อหน่ายแล้วแหละ รอ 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 แต่มันจะมีข่าวดีอยู่นะคะ เพราะ8ไม้ขึ้นมา เห็นพลังงานของการที่คุณรอมาหลาย บางคนรอมาหลายปีนะ โอ้โห แหม รอจนเบื่อ บางคนก็แบบ หลายเดือนแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือ สิ่งที่คุณรอมาตั้งนานนม สิ่งที่คุณรอจนเบื่อหน่าย จนคุณถอดใจ จนคุณท้อและจนคุณจะถอยแล้วเนี่ย นี่แหละค่ะที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือ ผู้อ่านขอเปิดอีกใบหนึ่ง นะ อุ๊ย 6เหรียญ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจริงๆ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลของคุณในสิ่งที่คุณต้องการมากๆ เป็นสิ่งที่คุณรอมาอย่างยาวนาน เป็นสิ่งที่คุณร้องขอมาอย่างยาวนานนะคะ อุ้ยทุกอย่างนะที่คุณต้องการอ่ะคุณจะได้นะ เพราะว่าพลังงานของคุณบอกว่าคุณเบื่อโลกใบนี้มากๆ คุณเบื่อมากกับการรอคอย เพราะคุณรอคอยมาจน แหมคนเรารอคอยจนเบื่อแล้วใครจะไม่ท้อบ้าง จนอยากจะถอยอ่ะแต่ก็ถอยไม่ได้ แต่คุณก็ยังก้มหน้าก้มตา นะคะ ทำมันต่อไป รอคอยมันต่อไป คุณไม่ได้นั่งรอนอนรอนะ คุณก็มีภารกิจที่คุณจะต้องทำเยอะแยะมากมาย เท่าที่เห็นในไพ่นะคะ คุณไม่ได้อยู่เฉยๆ คุณไม่ได้นอนรอนะคะ แบบขอขอขอแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ไม่ใช่ คุณทำนะคะ คุณทำแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ คุณยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่ดีในด้านที่คุณต้องการ แต่คุณจะได้แล้วแหละ เพราะไพ่แห่งพลังงานข่าวดี และได้รับการช่วยเหลือขึ้นมาทั้งสองใบ นะคะ อุ๊ยคุณจะไม่ทุกข์แล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆ กับคนที่ได้เจอคลิปนี้นะคะ คุณจะไม่ทุกข์ใจแล้ว คุณจะไม่ต้องรอคอยอะไรนานๆ คุณจะไม่เบื่อหน่ายแล้ว คุณจะมีความสุขแล้วนะคะทีนี้เรามาดูกัน อะไรอะอะไรที่คุณต้องการเนี่ย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกหน่อยซิว่า ท่านพระองค์จะพูดอะไรกับเราทุกคน หรือพระองค์อยากจะให้อะไรแบบเป็นแบบชัดๆเด่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะThe Empress นะคะ คุณต้องการ ความสุขนะ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต คุณต้องการความสำเร็จ เนี่ย The Empress Queen of Cups นะคะ มีแต่ไพ่ราชินีขึ้นทั้งนั้นเลย ขอดูอีกซิ Page of Wands นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่ง โอ้ Victory ขึ้น 6 ไม้ ขออีก1ใบนะคะThe Moon คุณเป็นกังวลนะ ท่านรับรู้ถึงพลังงานความเป็นกังวล The Moon มันคือไพ่ที่วิตกกังวลมากๆในสิ่งที่ต้องการนะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณก็คือว่า ท่านจะประทานความรัก ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคู่ให้กับคุณนะคะ และความสำเร็จในชีวิตในด้านที่การงาน เนี่ยคือเด่นมากในเรื่องของความรักและการงาน คุณจะได้รับโอกาสที่คุณร้องขอ ถ้าโอกาสมาถึงคุณแล้วคุณคว้าไว้นะ ว่าขอพูดอย่างนี้ The Moon ขึ้นมาเนี่ยนะคะ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปอีกนะคะ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป คุณอยากจะเจอหรืออยากจะพูดอยากจะเคลียร์อะไรกับใครถ้าเป็นในเรื่องของความรัก ถ้าเขามาง้อคุณถึงที่แล้วโทรมาแล้วอ่ะ แล้วคุณไม่คุยคุณตัดสายตัดจบอะไรเงี้ย โอกาสมันจะหายาก โอเค ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าเขากลับมาง้อแล้วเป็นข่าวดีอ่ะ ให้คุณพัฒนากันไป ค่อยๆเคลียร์เปิดอกคุยกันนะคะ แล้วคุณจะพบคำตอบ มันจะลงเอยด้วยดีอะไรอย่างเงี้ย มันจะลงเอยด้วยดี แต่ถ้าคุณปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป มันจะหายากกว่า มันจะได้บรรจบมาเจออีกมันอีกนาน อันนี้ขอพูดตรงๆนะคะ เพราะคุณรออ่ะ ในเมื่อคุณรอแล้ว ถ้าเขาคนนั้นมาแล้ว หรือเธอคนนั้นมาแล้ว อย่าปล่อยให้หลุดลอยไปนะคะ แต่ถ้าเป็นโอกาสในด้านของการงาน คุณจะประสบความสำเร็จแบบไหน ประสบความสำเร็จแบบได้รับชัยชนะ The Empress อยากจะบอกคุณว่า ความสำเร็จในชีวิตนะคะ ในหน้าที่การงาน การเงิน แน่นอนงานต้องเด่นแล้วเงินก็จะตามมานะคะ จะเป็นช่วงที่น้ำขึ้นให้รีบตักในชีวิตของคุณช่วงนี้นะ หลังจากที่คุณได้พบได้เจอ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าหน้าที่การงานหรือสิ่งอะไรก็ตามธุรกิจที่คุณทำมันจะไม่สร้างเงินสร้างทองให้คุณมันไม่ใช่ มันเป็นแค่ช่วงนะคะ ถ้ามันเงียบ ถ้ามันน่าเบื่อ ถ้ามันไม่เห็นเม็ดเงิน แล้วคุณอยากจะถอยแล้ว ขอให้คุณฮึดสู้อีกสักครั้งหนึ่ง แล้วชัยชนะนั้นจะอยู่ในมือคุณนะ หรือแม้แต่กระทั่งความสัมพันธ์ที่คุณมีคู่แข่งอ่ะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามอ่ะ ที่คุณรอคอยคนคนนั้น หรือจะต้องห่างเหินกันอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้กลับมาเจอกัน คุณจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ คุณจะเป็นคนชนะในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ บางคนนะ ขอบอกก่อนว่าบางคน คุณจะได้รับมรดกจากญาติผู้ใหญ่นะคะ คนในครอบครัวของคุณนั่นแหละ ท่านจะให้เงินก้อนคุณ บางคนคุณอาจจะไปขอเงินญาติผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ไว้อะไรอย่างเงี้ย นานละ ยังไม่ได้สักที เนี่ยแหละเร็วๆเนี้ยแหละคุณจะได้ หนึ่ง คุณจะได้รับทรัพย์รับเงินจากเสน่หานะคะ สอง คุณจะประสบความสำเร็จในความรักในหน้าที่การงาน ในกรณีที่ขอไว้นานแล้วไม่ได้สักที ถ้าเป็นกรณีของลูกหลานไปขอเงินญาติผู้ใหญ่อะไรเงี้ย คุณจะได้รับข่าวดีนะ ขอเจาะจงไปเลยนะคะ บางคนนะคะ อาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอเงินพ่อ ขอเงินแม่มาลงทุน ขอเงินญาติผู้ใหญ่มาลงทุนอย่างเงี้ย แต่เขายังไม่ให้เลย เขายังไม่อนุมัติเลย หรือว่าไปกู้ไปอะไรเกี่ยวกับเงิน เป็นเงินก้อนใหญ่ๆ อะไรเงี้ย เนี่ยคุณจะได้รับข่าวดีอ่ะ มันเป็นเด่นๆเกี่ยวกับเรื่องมรดกด้วย บางคนคุณจะได้ที่ดิน ได้บ้าน หรือเป็นมรดกตกทอด หรือเป็นกิจการที่สืบทอดกันมา เนี่ยคุณจะได้รับตรงเนี้ย อันนี้คือเด่นเด่นด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ความรักการงานเนี่ยคือมันเด่นอะจริงๆ ข่าวดีในเรื่องของความสำเร็จ ข่าวดีในเรื่องของความรัก ข่าวดีในได้รับการในชัยชนะ ในด้านของหน้าที่การงาน ในด้านของความรัก คุณจะไม่ต้องนอนร้องไห้อีกแล้ว เพราะว่าถ้าในกรณีเป็นความรักเนี่ย คุณนอนร้องไห้มามากพอแล้วค่ะ นานนานพอแล้วแหละนะ ต่อไปนี้จะไม่มีอีกแล้ว ไม่ว่าคุณจะต้องพลัดพรากจาก หรือไม่ได้อยู่ด้วยกัน ด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม คุณจะเป็นฝ่ายชนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ อันนี้คือเรื่องจริง เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะด้วยความผิดใดๆที่เขาทำกับคุณก็ตาม เขาจะมาขอโทษคุณและขอโอกาสคุณอีกสักครั้งหนึ่ง เหมือนที่ผู้อ่านพูดไปตอนต้นเห็นไหมผู้อ่านบอกว่า ถ้ามันมีโอกาสได้กลับมาคุยกัน คุณลองเปิดใจคุยนะ ไม่ว่าคุณจะไปต่อหรือไม่ไปต่อขอแค่คุณได้คุยได้เคลียร์กัน ให้มันกระจ่างไปเลยนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์ แล้วคุณจะไปต่อหรือไม่ หรือให้โอกาสเขาหรือเธอคนนั้นอีกหรือไม่นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณ เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ แต่มันจะมีแน่นอนการกลับมาพูดมาคุยกันมาเคลียร์กันนะคะ มันจะมี บางคนรอเขาหรือเธอมานานแล้วเนี่ยจะได้กลับมาแล้ว จะได้มาเจอกันแล้วนะคะ และจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ความสำเร็จนะ มันคือชัยชนะ มันได้ทั้งสองอย่าง มันเหมือนข่าวดีแบบสองเด้งอะไรเงี้ย คุณได้รับทั้งความสำเร็จที่คุณตั้งหน้าตั้งตารอคอยทำมาอย่างยาวนาน แล้วแถมคุณยังชนะคู่แข่งชนะศัตรูด้วยอ่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณในด้านนี้นะคะ ท่านจะช่วยเหลือคุณ เพราะท่านเห็นความทุกข์ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ยินนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาได้ยิน ในสิ่งที่คุณร้องขอ ในเรื่องของการเงินการงานความรักเนี่ย 3 เรื่องเนี้ย ท่านได้ยินหมดแหละนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอเปิด ไพ่ Oracle สัก 2-3 ใบ นะ เพราะว่าไพ่มันมาในทิศทางที่เดียวกัน มันไม่ต้องขยายอะไรเยอะ เพราะมันเจาะจงตรงประเด็นไปเลยว่าเขาจะช่วยเราเรื่องอะไร นะ ทีนี้ขอดู Oracle นะคะ กับดัก กับดักนี่ผู้อ่านมองเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะ Stress ความเครียด อย่างที่บอกแหละตั้งแต่เริ่ม นะคะ แล้วก็หยุด ตั้งแต่เริ่มเลยว่าถ้า คุณนะคะ ถ้ามันมีโอกาสอะไรก็ตามในด้านของการเป็นการช่วยเหลือ นะคะ เป็นโอกาสที่ดีเข้ามาหาคุณเนี่ย ให้คุณคว้าเอาไว้ คุณอย่าเครียด อย่ากังวลจนปิดกั้นโอกาสต่างๆนะคะ ให้หยุดซะ ไม่งั้นความเครียดมันก็ยังจะอยู่ เพราะ The Moon มันขึ้นทับดวงชะตานะคะ ของคุณ คุณเป็นคนที่เครียดมาก แล้วก็คิดวน นะคะ ให้หยุดพฤติกรรมเหล่านั้นซะ หากมีโอกาสที่ดีเข้ามานะคะ ให้คุณคว้าไว้ก่อน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในด้านของความรักความสัมพันธ์ มันมีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยมาเคลียร์กันนะ เอาง่ายๆ การติดต่อสื่อสารมาอย่างที่คุณรอคอยอ่ะ พูดง่ายๆ อย่าเพิ่งเล่นตัว ช่วงเนี้ยคุยเคลียร์กันให้มันกระจ่างไปเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะได้มีโอกาสตรงนั้นนะคะ แล้วหน้าที่การงานก็ อย่างที่บอกนะคะ ถ้ามีโอกาสเข้ามาให้รับไว้ แล้วก็เดินหน้าลุยต่อนะคะ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกล ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จจริงๆนะ ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้หัวข้อนี้นะคะ ผู้อ่านนะคะ ขอให้สิ่งดีๆตามหน้าไพ่เกิดขึ้นจริงกับคุณทุกคนนะ ให้คุณไม่เครียด ให้คุณใจเบาใจสบายนะคะ เมื่อคุณได้มาฟังคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณฟังแล้วคุณชมแล้วคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ แล้วก็ดีกับตัวคุณ แล้วคุณอยากจะแชร์นะคะ หรือส่งต่อให้กับคนที่คุณรักนะคะ เขาได้ฟังได้ดูเพื่อรับพลังงานดีๆจากหน้าไพ่ผู้อ่านยินดีนะคะ กดแชร์ที่ด้านล่างได้เลยนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขสมหวัง และได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็สุขสมหวังทั้งในหน้าที่การงาน การเงินความรักตามที่ไพ่ได้บอกนะคะ ทุกประการเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญให้กับผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ